ผู้ชายต้องรีบล้างด้วยโซดาจะทำให้ป้องกัน HIV ได้โอ้มันจะกัดเลยสิ
แสบนะเบียร์ยังแสบเลย
อืม
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
เรามาพูดถึง topic ของเราวันนี้แล้วกันนะครับติด HIV กับ AIDS เนี่ยมันต่างกันยังไง
จริงๆมันคนละอย่างกันเลยหลายๆคน
อืม
อืม
ยังเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอันเดียวกันอยู่เลยแม้กระทั่งคนไข้ผมเองนะคนไข้ผมเองยังเรียกไม่ถูกเลยบางคนยังคิดว่าตัวเองเป็นเอดส์อยู่เลยเขาแค่ติดเชื้อ
ใช่ผมคิดว่ามันคือเหมือนกัน ครับ
HIV เพราะฉะนั้น HIV เนี่ยคือเชื้อไวรัสครับก็คือเป็นตัวไวรัสที่ทำให้ภูมิคุ้มกันในมนุษย์เนี่ยลดลงเพราะฉะนั้นแปลตามตัวเลยมันเป็นอย่างนี้เลยฮะเมื่อมีการติดเชื้อ
อืมครับ
HIV เข้ามาเนี่ยซึ่งอาจจะมีการรับเชื้อโดยเข็มฉีดยาก็ได้แม่ที่คลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับแล้วก็ให้นมลูกหรือแม้กระทั่งมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ป้องกันอะไรก็แล้วแต่สัมผัสสารคัดหลั่งนู่นนี่นั่นสามารถที่จะติดเชื้อ HIV ได้หมดเลยเพราะฉะนั้น HIV ก็คือเหมือนเชื้อตัวหนึ่งอะครับส่วนคำว่า
ครับ
AIDS เนี่ยคือย่อมาจากคำว่า Acquired Immunodeficiency Syndrome คืออะไรก็ตามที่เพิ่งมาเกิดทีหลังได้รับมาเนี่ยเราจะเรียกว่า Acquired ในทางการแพทย์ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อการติดเชื้อ HIV ในระยะที่แบบถ้าสมมติว่าไม่มีการรักษาหรือว่ากินยาไม่ต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับจะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ยค่อยๆลดลงเรื่อยๆภูมิคุ้มกันหน้าที่หลักก็คือเหมือนกับเป็นตัวที่ทำให้เราไม่ติดเชื้อหรือว่ากำจัดเชื้อนั่นเองแต่ทีนี้
อืมครับ
อืม
กลายเป็นว่าเมื่อภูมิคุ้มกันเราต่ำลงเนี่ยครับจะทำให้เราติดเชื้อฉวยโอกาสเป็นอะไรก็ได้ฮะอย่างเช่นปอดบวมเป็น
อ่าได้ยินบ่อย
เริมเป็นงูสวัดหรือว่าเป็นเชื้อราอย่างเช่นที่พี่ๆชอบคุยว่าลิ้นฝ้าลิ้นขาวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคนไข้ที่เราสงสัยว่าติด
ครับ
HIV ตรวจแล้วมีการติดเชื้อ HIV แล้วตรวจเจอว่ามีพวกต่อมน้ำเหลืองโตเป็นมะเร็งบางชนิดอะไรเงี้ยเราอาจจะสงสัยในเรื่องของเอดส์ครับเอดส์ก็คือระยะการติดเชื้อของ HIV ที่ภูมิคุ้มกันต่ำ บวกกับการติดเชื้อฉวยโอกาสครับเพราะฉะนั้นถ้าติดเชื้อ HIV ไม่มีภาวะแทรกซ้อนเนี่ยครับก็เราก็ไม่เรียกว่าเอดส์ครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อืม
เอดส์เป็นเหมือนกับสภาวะหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่ติดเชื้อ HIV ไม่จำเป็นจะต้องมีสภาวะเอดส์นะครับ
อื
เพราะฉะนั้นไม่เท่ากัน
อ๋อ
ม
ครับเพราะฉะนั้น
งั้นเพราะฉะนั้นยา PrEP ที่คุณหมอเคยบอกเราอยู่ตลอดเนี่ยมันก็จะทำให้เราสมมุติว่าคนที่มีเชื้อ HIV อยู่ในร่างกายเนี่ยมันก็จะไม่ไปสู่การเป็นเอดส์ใช่ไหมครับ
จริงๆตรงนี้มันไม่ใช่ยารักษา HIV นะครับยา PrEP ที่เรารู้จักกันเนี่ยยาที่เรารู้จักเนี่ยจะมี3ตัวคือยา
ครับ อืม
PrEP PrEP ครับ PrEP ก็คือเป็นยาที่กินก่อนที่จะมีภาวะเสี่ยง PrEP เนี่ยกินก่อนครับเพราะฉะนั้นเราต้องกินจนระดับยาเราเนี่ยถึงระดับปริมาณหนึ่งที่มากพอที่จะป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อ
อืม
HIV แต่ยา PEP เนี่ยหรือ PEP เนาะที่เราจะเห็นว่า PEP เนี่ยยา PEP เนี่ยคือเป็นยาที่กินภายหลังจากที่เสี่ยงแล้วสมมุติมีปัจจัยเสี่ยงอย่างเช่นถ้าในโรงพยาบาลเข็มฉีดยาตำผ่าตัดโน่นนี่นั่นมีสารกระเด็นเข้าปากเข้าแผลเข้าอะไรเงี้ยครับเราถึงจะกินยาตัวนี้หรือว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วถุงยางแตกหรือว่าเมา
ครับ
อืม
โดนข่มขืนอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เกิดการเสี่ยงแล้วเราไม่ได้กินยา
อืม
PrEP มาก่อนเนี่ยเราจะต้องไปกินยา PEP ครับแต่ถามว่าความสามารถในการป้องกัน HIV เนี่ย ยา PrEP ป้องกันได้เกือบ 100% เพราะเป็นการป้องกันก่อนแต่ยา
ครับ
PrEP เนี่ยป้องกันได้แค่ประมาณ 80-90% ส่วนยาที่ 3 คือเขาเรียกยา ARV Antiretroviral Drug ก็คือยารักษา HIV นั่นเอง คือจริงๆต้องเล่าอย่างนี้ก่อนฮะ HIV เนี่ยมันจะเป็นเชื้อไวรัสฮะเวลาเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ย มันจะยังไม่ทำลายภูมิคุ้มกันเราทันที แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินยา PrEP ยาก่อนนะครับเนาะเชื้อไวรัสตัวนี้ที่เข้ามาสู่ร่างกายเราเนี่ยจะไม่ไปเกาะกับเม็ดเลือดขาวครับผมอันนั้นคือข้อดีของการใช้ PrEP แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กินยาไว้ก่อนเนี่ยก็คือว่าเราไม่ได้ป้องกันอะไรไว้เลยเนี่ยเชื้อเข้ามาสู่ร่างกายเราแล้วเนี่ยเราต้องไปกินยา PEP ภายใน 72 ชั่วโมงครับเมื่อกินยาตัวนี้ปุ๊บเนี่ยยาก็จะเข้าไปสู่ในร่างกายเรา แล้วก็จะป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อ HIV เนี่ยเข้าสู่เม็ดเลือดขาว
ครับ
ครับ
เราจะต้องเป็นเวลาช่วง 72 ชั่วโมงนี่แหละ หลังจากนั้นเนี่ยเขาถึงจะเริ่มเข้าเม็ดเลือดขาวของเราครับ เข้าตัวทำลายที่ภูมิคุ้มกันเรา
อื ม
มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงมีเวลาอยู่แค่ 72 ชั่วโมงที่เราจะต้องรีบไปเจอคุณหมอ คือเวลาปรึกษา
โอ้ยิ่งเร็วยิ่งดีเนาะคุณหมอ
ใช่ครับ ภายใน 48 ชั่วโมงได้ยิ่งดี
ทีนี้เมื่อกี้โบกับอาร์ตก็คุยกันอยู่หมอโอ๊ตเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าคือเด็กๆหรือคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าอ้าวแล้วอาการมันเป็นยังไงสำหรับคนที่ติดเชื้อไปแล้วอ่ะคุณหมอ
คนที่ติดเชื้อ HIV มาแล้วนะครับ มีทั้งคนที่มีอาการและไม่มีอาการ เพราะฉะนั้น ใช่ครับ ภายในประมาณเดือน 2 เดือนแรกอาจจะมีอาการอย่างเช่น มีไข้ต่ำๆคืออาการเหมือนพวกหวัดใหญ่อะครับ เจ็บคอ น้ำมูกไหลปวดกล้ามเนื้อ
เพลีย
อะไรเงี้ย
เมื่อย
ปวดหัวอะไรเงี้ย
แล้ว
ครั่นเนื้อครั่นตัว อาการประมาณนี้เลยฮะ ซึ่งบางคนไม่รู้เลยซ้ำว่าติดเชื้อ HIV เพราะฉะนั้นมันบอกไม่ได้ฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีปัจจัยเสี่ยง อย่างเช่นเราเพิ่งไปมีปอดเสี่ยงมาอย่างเงี้ยแล้วมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องสงสัย HIV อาจจะต้องเจาะตรวจเลือดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการพวกนี้บางครั้งเนี่ยเดือน 2 เดือนเนี่ยหายไปแล้ว เพราะในระยะเล็กๆเนี่ยพอติดเชื้อมามีอาการเล็กน้อยปุ๊บหายไปเนี่ยมันจะเข้าสู่อีกระยะหนึ่งระยะที่เป็นว่าเขาเรียกว่าติดเชื้อแบบเรื้อรังอะครับ ซึ่งระยะนี้เนี่ยเขาเรียกว่า clinical latency ได้ด้วย คือมันเป็นระยะแฝง บางคนอยู่เป็น 10 ปีโดยไม่มีอาการอะไรเลย บางคน 7 ปี 8 ปีอย่างเงี้ยไม่มีอาการอะไรเลยฮะ ไม่มีเลยไม่รู้เรื่องว่าตัวเองแบบติดเชื้ออย่างเงี้ยกลายเป็นว่า
ครับ มันน่ากลัวตรงนี้เนอะคุณหมอโอ๊ตเนอะเพราะเราพอไม่รู้ตัวเราก็ไปใช้ชีวิตปกติไง
ใช่ฮะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าคนพวกนี้ครับจะเป็น carrier หรือว่าเป็นพาหะเขามีความสามารถที่จะแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ โดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองมีเชื้ออย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณมีปัจจัยเสี่ยง มีพฤติกรรมเสี่ยง ผมแนะนำเลยให้เจาะ HIV ทุก 3 เดือนเลยฮะ เพราะบางครั้งการที่เราตรวจแล้วไม่เจอเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจเร็วเกินไปครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยภูมิคุ้มกันเราเนี่ยอาจจะยังขึ้นสูงไม่มากพอที่เราจะตรวจเจอได้ครับ ให้ชัวร์จริงๆก็คือถ้าตรวจทุก 3 เดือนเนี่ยมันก็จะชัวร์ขึ้นครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบ confirm ในครั้งก่อนๆหน้าที่ว่าเอ้ยมันเคย negative เนี่ยก็อีก 3 เดือนต่อไปตรวจอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
คุณหมอครับมีความเชื่ออันหนึ่งที่มันเข้ามาในหูผมรู้สึกประหลาดมากเขาบอกว่าไปมีเพศสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งถ้าไม่อยากเป็น
ยากเลย
HIV เสร็จจากการมีเพศสัมพันธ์ให้ฉี่แล้วมันจะออกไปข้างนอกหมด
เฮ้ยเฮ้ยเคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยินอันนี้เหมือนกัน
แล้วมันกลายเป็นว่าผมต้องฉี่ทุกครั้งเลยอ่ะ
<laughs> ล้างท่อล้างท่อก่อน
อันนี้คือเรื่องจริงไหมหมอ ครับครับ
ถ้าการฉี่สามารถป้องกันหลังจากมีเพศสัมพันธ์เพื่อไม่ให้ได้รับเชื้อ HIV ได้เนี่ยก็ไม่ต้องมากินยาเป๊ปกับผมแล้วฮะ
ก็ไม่ต้องมากินยาเป๊ปกับผมแล้วฮะ
<laughs> เพราะยังไงคนเราก็ต้องฉี่เนาะ
คือจริงๆเนี่ยพวกนี้มันเป็นระดับเล็กๆซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ครับว่ามันจะเข้าตรงรอยแตกบาดแผลรอยถลอกตรงไหนเรารับเชื้อตรงไหนนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ย
อื ม
ก็อาจจะเป็นไปได้อยู่ที่การฉี่หรือการล้างทำความสะอาดเนี่ยเป็นการลดการปนเปื้อนลดการแบบสัมผัสของสารคัดหลั่งเนี่ยแต่มันจะมีจุดที่เราอาจจะล้างไม่สะอาดก็ได้ขนาดล้างมือทุกวันนี้เรายังล้างไม่สะอาดเลยเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าจริงๆมันเข้าไม่เข้าเราก็ไม่สามารถที่จะสบายใจได้จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าต้องปรึกษาคุณหมอเลยครับเพราะว่าช่วงนาทีทองตรงนั้นน่ะ72ชั่วโมงเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่เรายังพอแก้สถานการณ์ได้อยู่
ครับ อืม อืม ครับอ่ะแต่ฟังดูแล้วก็ฉี่ฉี่ไปก่อนเถอะจริงๆเนาะฉี่ได้ก็ฉี่ไปก่อน
มีความเชื่ออีกหลายอย่างนะ แต่ผมยังมีอีกหนึ่งอย่าง ทางบ้านเขาบอกว่าความเชื่อผิดๆของ
เออ
HIV เนี่ยไม่รู้ผิดหรือถูกก็คือเรื่องของ1ยุง สมมติยุงไปดูดเลือดคนที่มี HIV แล้วไปกินหมอต่อหมอติดไหม
อืมอืม
แล้วก็2คือการมีเพศสัมพันธ์ ถ้าจะให้ชัวร์เปิดโซดาปังแล้วเท
<laughs>
ช่วยได้ไหมครับหมอสองเรื่องนี้
ผมตอบข้อแรกก่อนข้อยุงก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าครับชื่อเชื้อ HIV ตัวเนี้ยครับ H ตัวแรกมาจากคำว่า human ครับแปลว่ามนุษย์ครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัว
อืมครับ
HIV ที่เกิดในลิงเนี่ยจะชื่อว่า SIV Simian ที่แปลว่าลิงนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดในสัตว์อื่นก็เป็นอีกชื่อหนึ่งหมายความว่าไงหมายความว่าเชื้อพวกนี้ครับเติบโตในพาหะหรือใน host ที่เป็นคน นะครับเพราะฉะนั้น
เท่านั้น
เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการติดเชื้อจากคนสู่คนเชื้อ HIV เนี่ยจะอยู่ในร่างกายมนุษย์ครับแต่เมื่อไรก็ตามที่ยุงไปกัดนะครับคนที่เป็น HIV เชื้อ HIV ไม่สามารถที่จะเติบโตอยู่ได้ยาวนานนอกร่างกายของมนุษย์ครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยได้นะครับ
แล้วโซดาล่ะครับหมอ
ตรงนี้ผมก็คิดว่าจริงๆมันไม่ใช่ความจริงนะอย่าไปทำมันไม่ได้ช่วยจริงๆฮะเพราะว่าโซดามันก็เป็นในเรื่องของกรดเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำลายเชื้อHIV ได้ถ้าสมมุติกรณีที่มันเข้าสู่ร่างกายเราแล้วเนี่ยครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเพื่อสบายใจทำไปเถอะแต่ว่าช่วยจริงๆอ่ะไม่มีข้อมูลเลยครับว่าช่วยได้นะครับ
ครับ ครับ
ผมมีเรื่องคุณหมอผมเคยนั่งคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าทำ oral sex กันแล้วต่างคนต่างไม่มีแผลแต่ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็น
อืม
HIV แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เป็นโอกาสที่จะติด
อืม
HIV เนี่ยก็น้อยคือ
อืม
มันต้องมีปริมาณที่เยอะพอสมควรผมเลยถามว่า
อืม
เยอะเท่าไหร่วะมันถึงจะติดกันมันบอกผมว่าดูดกันประมาณ3วันกว่าดูดกันประมาณ3วันกว่า อันนี้มันพูดจริงมันพูดเล่นเหรอหมอ
โอ้โหครับผมเขาประจำโรงพยาบาลไหนผมจะได้ไม่ไปฮะ อ่ะตรงนี้หมอโอ๊ตต้องตอบแล้วฮะ
เชื้อ HIV อะครับมันจะส่งผ่านในเรื่องของน้ำอสุจิละเลือด
ฮะ
แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็สารคัดหลั่งพวกน้ำหล่อลื่นพวกน้ำที่ออกมาก่อนที่จะถึงจุดสุดยอดอะไรเงี้ยออกคือสารคัดหลั่งเอาง่ายๆออกได้หมดเลยแต่ในพวกน้ำตาน้ำลายพวกเสมหะเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยมันน้อยมากๆเพราะฉะนั้นการจูบปากกับคนที่เป็น HIV เนี่ยจูบกันแบบเพียวๆเลยนะปากไม่มีแผลไม่มีฟันผุไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับน้ำลายสัมผัสน้ำลายไม่ติดฮะแต่ผมมีคำว่าแต่นะถ้าการจูบกันครั้งนั้นเนี่ยมีบาดแผลอย่างอื่นฟันผุมีเลือดออกโน่นนี่นั่นแล้วสัมผัสเลือดกันอย่างเงี้ยบอกไม่ได้แล้วฮะเพราะ
ครับ ครับ
อ่า
ในเลือดอาจจะมีเชื้อถามว่าโดยทฤษฎีเนี่ยไม่ติดครับ
อืม เพราะฉะนั้นคุณหมอเพื่อนอาร์ตที่บอกว่าดูดได้ยาวๆ3 วันนี่ก็มีมูลเนี่ยฮะคุณหมอถ้าไม่มีแผลไม่มีอะไร
ผม ว่าต้องดูดกันจนปากแตกครับแล้วก็เลือดออกแล้วก็ ถ้าดูดปากกัน3วันนะครับไม่ต้องตรวจเอดส์ครับไปตรวจสมองก่อนเลยครับไปเจอหมอ
<laughs>
ถามที่บอกว่าคุณแม่ที่ติด
อืม
HIV แล้วก็มีลูกเนี่ยลูกจะติดด้วยไหม
เชื่อไหมครับคนไข้ผมหลายๆคนที่เป็นคนไข้ HIV เนี่ยท้องลูกลูกไม่มีการติดเชื้อ
โอ้
HIV นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปเจอคุณหมอฮะต้องฝากครรภ์เพราะอะไรการที่คุณฝากครรภ์เนี่ยจะทำให้ได้รู้ว่าคุณแม่คุณจะต้องมีการรับยาต้านก่อนคลอด
อืมครับ
12 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยเพื่อให้ระดับไวรัสในร่างกายเนี่ยมันต่ำมากกว่า 50 ก๊อปปี้อย่างเงี้ยให้ตรวจไม่เจอให้ undetectable อะครับเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเชื้อ HIV จากแม่จะไปที่ลูกได้เนี่ยผ่านตอนคลอดครับสัมผัสเลือดของแม่สัมผัสสารคัดหลั่งโน่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งการดูดนมของลูกดูดนมแม่ที่เป็น HIV อย่างเงี้ยจะทำให้รับเชื้อ HIV จากน้ำนมแม่นะครับถ้าเรากลัวว่าลูกจะมีการติดเชื้อ HIV เนี่ยคุณต้องรีบเจอหมอให้เร็วหมอจะให้คำแนะนำให้การตรวจเลือดโน่นนี่นั่นแล้วคุณแม่จะได้รับยาต้านก่อนอย่างน้อยประมาณ12สัปดาห์ครับเพื่อให้เชื้อมันน้อยคุณจะต้องคุยกับหมออาจจะผ่าคลอดก็ได้ฮะแล้วก็ผ่าคลอดซีซ่าออกมาโน่นนี่นั่นปุ๊บลูกอาจจะได้รับยาต้านนะครับแล้วก็ห้ามดื่มนมแม่อาจจะต้องกินนมชง
อืม
อืม
โน่นนี่นั่นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีกระบวนการตรงนี้อยู่นะครับ
ครับ คุณหมอแล้วถ้าสมมติว่าคุณพ่อเป็นและคุณแม่ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยมีโอกาสที่เขาอยากมีลูกและจะทำให้ลูกไม่ติดเชื้อ HIV ไหมครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับปัจจุบันนี้เรามีทฤษฎีที่เชื่อว่า U เท่ากับ U นะครับ undetectable เท่ากับ untransmittable หมายความว่าคนที่มีเชื้อ HIV ได้รับการทานยาอย่างสม่ำเสมอจนเชื้อไวรัสเนี่ยในร่างกายเนี่ยต่ำมากๆจนตรวจไม่เจอจะไม่ถ่ายเชื้อให้กับคู่
โอ้
อืม
นะครับ
โอเคเคลียร์
ซึ่งตรงนี้เป็นความรู้ใหม่ตรงนี้เป็นความรู้ใหม่มากที่คนรุ่นเก่าๆอาจจะแบบเอ้ยจริงเหรอใช่เหรอ
อืม โอเค
เอาจริงๆถ้าเกิดใครที่เกิดรุ่นคราวเดียวกับเราเนี่ยจะรู้จักนักบาสคนหนึ่งชื่อเมจิกจอห์นสัน
อืม
ทุกวันนี้เขายังใช้ชีวิตอยู่เลยอ่ะ
เผลอๆแข็งแรงกว่าเราอีก
เพิ่งเปิดดูว่าเขาติด HIV มา 20 ปีแล้วอะพี่โบ
โหนานมากเนาะ
โอ้ย ธรรมดาครับธรรมดาพี่อาร์ตใช่ไหมครับคนไข้ผมหลายๆคนเนี่ยที่
ครับ
people who live with HIV เนี่ยก็คือหมายความว่าคนที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV เนี่ยบางคนเนี่ยอยู่ร่วมกับ HIV มาเป็น 20 ปีนะฮะและเขาเหล่านั้นแข็งแรงดีมากกล้ามเยอะกว่าผมอีกนะครับนมใหญ่กว่าผมอีกอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงมองว่ามันไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเขาจะร่างกายไม่แข็งแรงหรือว่าอะไรยังไงถ้าปฏิบัติตามคำแนะนำมาเจอคุณหมอมาตรวจเลือดเป็นประจำเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณจะแข็งแรงคุณจะใช้ชีวิตแบบปกติไป
อืม อ่า
ครับ
อีกนานถ้าคุณเชื่อหมอนะครับ
อืม
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ